โอเคฮะ มาต่อกันอย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะ ว่าจะมาดูพาดูคลิป นะครับ ไปตอนที่เครื่อง landing กันเลยนะ
Two hundred.
มันแบบยากมากอะฉากเนี้ย
One hundred.
one hundred
Fifty, forty,
fifty forty fifty forty
thirty, twenty,
ten
ten.
โอ้นี่เนี่ย speed brake up reverser normal เนี่ยไม่รู้ reverser normal แปลว่าอะไรนะ speed brake up ก็คือแบบ speed brake spoiler นะ ไปต้านกับลมความเร็วล้อจะลดลงนะ ไม่รู้มันแบบอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่ใช่แน่ๆเลย โทษนะครับ เดี๋ยวผมหยุดคลิปก่อน โอ้ย เอาดูดูแบบนี้บ้าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู flap up ก่อน flap up ด้วยนะ flap ก็คือที่มันแบบ เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมขึ้นแล้วขึ้นแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า flap นะครับ ปีกเครื่องก็ว่าไปอย่างยาวนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูตอนไปเลยแล้วกัน นี่นี่นี่เครื่องเครื่องอย่างเท่เลย เฮ้ยมุมนี้ก็เท่ดีนะ เห็นไหมเห็นเครื่องบินคนอื่นแบบเยอะแยะมากมาย มีคนใช้เจ็ดสามเจ็ดอยู่สามคน ไม่รู้คนแบบคนเล่นหรือเปล่านะ นะครับ มาแล้วเครื่องมาจอดแล้วจ้ะ มาแล้วมาแล้ว จอดในอาคารหนึ่งหนึ่งสองมั้งอาคารหนึ่งร้อยสิบสองมั้ง ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ลืม เดี๋ยวไปดู ไม่รู้มันดูได้อีกไหม มาแล้วอันนี้เข้าเข้าจอดแล้วนะครับเลี้ยวเลี้ยวเข้าอันนี้แล้ว อันนี้ผมต้องเลี้ยวอีกเพราะว่า มันไม่ตรงเส้นทุกคน อ่ะ ของของผู้โดยสารโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ มามา ไอ มาแล้ว เบรกอันนี้นะ เห็นไหมไฟหายเพราะว่าผมปรับปิดนะให้ไฟปิด สัญญาณรัดเข็มขัดได้ออกแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะกดพวก ground อะไรพวกนี้ ground system ตอนนี้เครื่องยนต์ดับแล้วครับ เปิด ดี พี ไว้ เดี๋ยวนะ กัปตันนี่คนเนี่ย นก โอ้ มีเขียนด้วยอ่ะ เออขอโทษนะครับเพราะว่าเรือ มีเขียนเป็นไทยด้วยเหรอ เขียนได้ด้วยเหรอเนี่ย เห็นว่านกฟ้าคราม อ่านได้เพราะว่ามันเป็นชื่อชื่อที่รู้จักอยู่แล้ว นกเวหาเป็นของเล่นเดี๋ยวผมดีเดี๋ยวผมมีนะ แต่แค่ไม่มีล้อ ถูกๆเอง นกฟ้าครามก็ใช้ได้ ทะเบียน H S H S ขีด D B W D B W W นะ W นี่ อ่ะเดี๋ยวดูก่อน เป็นไงบ้าง โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ดู เราสามารถอันนี้ได้นะทุกคน หนึ่งศูนย์สามเกต ก็คือเราสามารถกดตรงนี้แล้วก็ไปที่เอา checklist ไม่ใช่กดที่ ground system แล้วก็เลือกมาอันสุดท้ายก็คือเราสามารถกดตรงนี้ได้นะ นี่นะเครื่องยนต์ปิดละเห็นไหม โอ้โห เท่เลยทุกคน ตอนนี้ไม่เห็นวงช้างเลยทุกคน ไม่รู้ทำไมนะแต่อันนี้เป็นสนามบินสุวรรณภูมิ อันนี้เป็นเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด ขีดสามร้อย อี อาร์ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ ไม่ใช่แหละความยาวขนาดนี้ มันนี่แบบ ก็คือแบบ ให้ checklist นะ ก็คือแบบล้อมันสมจริงนะ เดี๋ยวมาดูตอน ตอนวิดีโอดีกว่า วิดีโออันนี้ทุกคน ไม่เห็นตัวคนนะ มันเป็นตัว อันนี้นะแต่สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาบินพวก เจ็ตกันจะมาบินเจ็ต เอามีนกแอร์ไหม ไม่น่ามีนะทุกคน เจ็ตอะไรล่ะมีนกแอร์ โอ้โห เอาลำนี้แล้วกันลองลองลองดู ลองดูลองดู ลอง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 ดูเท่ไหม เท่แน่เลยทุกคน ไปไป ไม่มีซีเปียวใช่ไหมเนี่ย อุ้ย ดูดิขนาดยังไม่ปลดเบรกมันไปแล้วทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนทุกคน อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ลืมบังคับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันยากอยู่นะ ยากนะ โอเคแต่ตอนนี้ก็ต้องไปแล้วบ๊ายบาย